อำเภอแม่สอดคลายล็อกทุกระบบ แต่พบชาวชุมชนยังประมาท ไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางจังหวัดตากคลายล็อกดาวน์ทุกมิติ โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนตามปกติ ร้านอาหารผับบาร์เปิดให้คนนั่งได้ ชุมชนถุงทอง มัสยิดมาดีนะ หมู่บ้านที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นชาวเมียนมา 5 ราย ขณะนี้อาการดีขึ้นใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาล จากการตระเวนภายในหมู่บ้านประชาชนยังเก็บตัวเงียบ แต่ยังพบว่าประชาชนส่วนหนึ่งในชุมชนที่ติดโควิด ยังตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทไม่ค่อยจะสวมหน้ากากอนามัย ในขณะที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 บ้านวังตะเคียนใต้ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีรถบรรทุกจำนวนมาก ต่างมารอทำพิธีการทางศุลกากร เพื่อจะข้ามไปส่งสินค้ายังจังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมา เพราะอั้นมากว่า 1 สัปดาห์ โดยช่วงเช้ามีรถบรรทุก รถเทรลเลอร์ และรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ รวมทั้งรถขนาดเล็กกว่า 100 คันรอข้ามแดน นอกจากนี้ รถส่งสินค้าเล็กจำนวนหนึ่งต่างมาถ่ายสินค้าในจุด safety zone ซึ่งคนขับรถทุกคันจะต้องลงทะเบียนและผ่านการตรวจคัดกรองโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ส่วนวันนี้พบว่ามีรถบรรทุกกว่า 100 คัน ข้ามไปส่งสินค้าฝั่งเมียนมา และยังพบว่ามีกว่า 50 คันที่ตกค้างเพราะข้ามไม่ทัน